หลายท่านนะครับคงเคยทราบว่าถ้าเราสูดดมเอาสารเคมีต่างๆนะครับ พวกก๊าซพวก ละอองพวก ฝุ่นอะไรต่างๆเข้าไปที่ ที่หายใจเข้าไปรู้สึกมันฉุนอะไรพวกนี้มันไม่ดีต่อทางเดินหายใจเป็นอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็คงไม่ทราบว่ามันไม่ดียังไงนะครับวันนี้เรามาพูดเรื่องนี้กันนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ การสูดดมสารเคมีชนิดต่างๆซึ่งมีผลกัดกร่อนเนื้อเยื่อบุต่างๆนะครับก็เวลาเราสูดดมเข้าไปเนี่ยหลายๆท่านจะรู้สึกว่าเราระคายเคืองทางเดินหายใจมีการแสบตาน้ำตาไหลอะไรพวกนี้ยกตัวอย่างเช่นก๊าซแอมโมเนียนะครับหรือว่าการที่เราทำความสะอาดห้องน้ำโดยที่ใช้สารเคมีต่างๆแล้วก็มันมีพวกควัน พุ่งขึ้นมาจากการที่เราผสมพวกสารเคมีที่เราทำใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำเป็นต้นนะฮะหรือว่าบางท่าน มีการใช้การฉีดพวกน้ำยาทำความสะอาดต่างๆนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆแล้วเราสูดดมเข้าไปพวกนี้เนี่ยเราจะรู้สึกบางคนฉุนเวียนหัวต่างๆนะฮะ คือพวกนี้เนี่ยถ้ารับเข้าไปในปริมาณมากโดยเฉพาะในอยู่ในภาวะที่อากาศถ่ายเทไม่ดีแล้วเรามีโรคปอดอยู่เก่าหรือว่าบางคนไม่ต้องมีโรคปอดอยู่เก่าก็ได้นะครับคือสูดดมเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการทำลายของตัวเนื้อเยื่อบุที่ทางเดินหายใจต่างๆตั้งแต่จมูกปากคอหลอดลมลงไปจนถึงเนื้อปอดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุนแรงเนี่ยบางคน เมื่อได้รับการสัมผัสกับสิ่งพวกนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีการหลอดลมมันบวมแล้วก็ตีบโดยฉับพลันก็จะมีหายใจเหนื่อยหอบแน่นหน้าอก หายใจมีเสียงวีสนะครับพวกนี้ก็จะเป็นได้นะครับแล้วก็ บางท่านก็อาจจะเป็นเรื้อรังเลยทีเดียวนะครับแรกๆถ้าเป็นรุนแรงจนกระทั่งหลอดลมพวกนี้มันตีบเนี่ย เราก็จะเรียกว่า reactive airway disorder หรือ disease นะครับก็คือมีการ ตอบสนองของหลอดลมพวกนี้ผิดปกติไปเนื่องจากว่ามันเกิดการอักเสบการเป็นแผลนะฮะเล็กๆอยู่ด้านในแล้วก็อาจจะมีการหอบเหนื่อยขึ้นมาได้แล้วบางทีเนี่ยอาการพวกนี้เนี่ยกว่ามันจะหายเนี่ยก็ค่อนข้างนานบางท่านก็ไม่หายนะครับคือมันแล้วแต่ว่าเรามีการสัมผัสกับโรคกับกับสิ่งพวกนี้มานานแค่ไหนนะครับบางทีถ้าถ้ารุนแรงครั้งเดียวเราเป็นเลยอันนี้พวกนี้ก็อาจจะใช้เวลานะฮะอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าพวกที่สัมผัสปริมาณน้อยๆแต่ว่าเป็นระยะเวลานานพวกนี้น่ากลัวเพราะว่าเวลามันเป็นขึ้นมาเนี่ย หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้คิดถึงว่าเอ๊ะอยู่ๆทำไมเป็นเราก็ไม่ได้ไปเจออะไรมาทำไมอยู่ๆเราเริ่มเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะฮะพวกนี้เนี่ยบางครั้งมันเป็นแล้วก็เป็นค่อนข้างนานยารักษาในคนกลุ่มนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นยาพ่นนะขยายหลอดลมที่ใช้ในกลุ่มโรคหอบหืดนะครับหรือว่าพวกปอดอุดกั้นเรื้อรังก็คือใช้ยากลุ่มนี้แต่ว่าบางทีมันไม่หายนะครับ ที่ดีที่สุดเนี่ยคือขั้นแรกจะต้องเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์เหล่านั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราทำงานกับสารเคมีก็แน่นอนว่าเราจะต้องใส่หน้ากากที่ป้องกันสารเคมีไม่ให้เราสูดดมเข้าไปนะฮะหรือว่าถ้าเราใส่แล้วมันยัง มีการสูดดมเข้าไปได้อยู่ก็จำเป็นจะต้องย้ายจากแผนกนั้นไปแน่นอน เพราะถ้าเราไม่ย้ายเนี่ยโรคพวกนี้มันเป็นแล้วก็เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วบางทีมันทำลายจนไปถึงเนื้อปอดแล้วมันไม่หายเลยนะครับ ก็จะมีปัญหาในอนาคตเยอะมากนะฮะ หรือว่าท่านที่ทำความสะอาดห้องน้ำอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ต้องพยายามแน่นอนต้องเปิดห้องเปิดประตูให้ลมถ่ายเทดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการทำความสะอาดห้องน้ำแล้วเราสูดดมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งๆอยู่ในภาวะเอ่อ ภาวะปิดการถ่ายเทไม่ดี ก็จะมีโอกาสที่เราสูดดมเข้าไปมากกว่าปกติ อันนี้ก็จะมีปัญหานะครับ ส่วนคนที่ใช้ยาพวกฆ่าเชื้อต่างๆ เช่นยาพ่นนะฮะ พวกยายากลุ่ม ยาฆ่าหญ้ายายาพ่นทำลายวัชพืช ยาพวก พ่นตามบ้านต่างๆ เพื่อที่จะทำลายพวกเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสอะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้สเปรย์ที่ใช้ฉีดต่างๆ ปรับอากาศ สเปรย์ฆ่าเชื้อพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ควรจะทำในพื้นที่เปิดนะครับ แล้วพ่นเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะอยู่ในห้องนั้น ควรจะออกไปข้างนอกเลยนะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไอ้พวกสารเคมีที่มีปัญหาพวกนี้ระเหยไปเรียบร้อยก่อน เราถึงจะค่อยเข้ามานะครับ เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพ่นๆอยู่แล้วเราลงไปนอนเลยข้างๆหมอนเราเนี่ยแล้วสูดดมเข้าไปนานๆเนี่ยปอดก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาได้นะครับ ตรงนี้อยากเตือนไว้นิดนึงเพราะว่าหลายๆคนในภาวะที่มีโควิดระบาดเนี่ยก็จะใช้ยาสเปรย์กลุ่มฆ่าเชื้อพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ แล้วก็ผมก็คือมีคนไข้ที่มารับการรักษาเหมือนกัน คือใช้ยากลุ่มฆ่าเชื้อเนี่ยพ่นทุกอย่างที่อยู่ในบ้านนะฮะ จนทุกอย่างเปียกไปหมด แล้วก็อยู่ในภาวะนั้นนะเข้าไปออกไปทีนึงก็พ่นทีนึงนะฮะ แล้วก็สูดดมเข้าอยู่เรื่อยมาถึงที่โรงพยาบาลมีอาการปอดอักเสบรุนแรงมากเลยจำเป็นจะต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลก็มีแล้วนะครับ ก็หวังว่าตรงนี้นะฮะคงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยก็ลองดูกันนะครับ ว่าแต่ละท่านมีโอกาสเกิดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรกันก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ